แต่ว่าตอนนี้จะพาไปดูละครเวทีเธอเท่านั้น The Musical สุนทราภรณ์นะคะ
จ้ะ
อย่าเพิ่งคิดว่าจะหลับนะคะ คือเขาเอาเพลงสุนทราภรณ์มาร้องจริง แต่ว่าเป็นเรื่องราวแบบตลกโปกฮาฮามากนะคะ
เอ เอฟอีกปะ
คอย เอ เอฟ ด้วย เค พี เอ็น ด้วยรวมตัวกันหมดเลยค่ะ ก็นำแสดงโดยไต้ฝุ่นบอยบอยพิษณุนะคะ
อืม
น้องปุยฝ้าย
ไม่เอาหน้าเอาเดอะสตาร์มาด้วยนะ
เดอะสตาร์เขาต้องอยู่เอ็มเอ่อรัชดาลัยนะคะมาไม่ได้ค่ะ
รัชดาดาอะไรอ๋อ ปุยฝ้ายนางรับแบบว่าโอ้โหละครเวทีแน่นมากเลยเนาะ
ใช่ ไต้ฝุ่นรับบทเป็นแบบว่าหนุ่มนิสัยไม่ค่อยดีถ้าเท่าไหร่ต้องไปดูนะคะ
โอ้ยพี่แจ๊คสวยอะ
แต่ว่าไม่น่าเบื่อ สวยอะไรนะเที่ยงคืนเนี่ยสัมภาษณ์
จริงเหรอ
จริงอันนี้ตอนเลิกแล้วเออไต้ฝุ่นนะคะ ก็เห็นบอก
สามารถอ่ะ
คืออยากจะเชียร์น้อง
ชุดแบบว่าผู้ดีมากเลยอะ
คือก็
รู้เลยว่าพี่ไม่ได้อะสระผม
สุนทรภรณ์ใช่ส่งนี้มายังแกะไม่ทันก็นอนตีสองอ่ะ
เออ
ตื่นหกโมงได้หน้า
จริงๆวันหลังหน้าก็ไม่ต้องล้างด้วยก็ได้นะ
คือได้หน้าที่แบบไม่โทรมมากนี่ก็ดีใจกับชีวิตแล้วนะคะ ไต้ฝุ่นค่ะบอกเครียดมากแล้วก็อ้วกแตกออกมาเลย ให้ดูหล่อๆเขาแต่เขาเขาหล่อนะ
หรอ
คือเขาร้องต้องร้องสุนทรภรณ์ด้วยค่ะปุย
ไอ้ผู้หญิงใครอ่ะ
ปุยฝ้าย
ฝ้ายกับบอยพิษณุก็เป็นอีกคู่หนึ่งตลกเธอไม่ดู
ปริมปริม
แล้ว
นางปิมนาง
แล้วมันมีตอน
ปริม จมูกโด่งขึ้นนะ
อืมใช่ตัดเปลี่ยนตลอด
เปลี่ยนตลอด
นะคะ คือนางเล่นไปแล้วนางขำบนเวทีเองอะขำตัวสั่นอะเพราะบอยแบบส่งให้แบบ
เออ
เธอต้องไปดูเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูก่อนตอนท้ายคือแบบหัวเราะจนต้องเอาเอามือปิดหน้าตัวเองอะค่ะปิดท้ายน้องเต๋า
อืม
เอ เอฟ นะคะ ก็นี่แหละก็มาร่วมด้วยเป็นอีกคู่หนึ่งเล่นกับน้องพิกเลตนะคะน้องน้องแม็กซ์สงสัยต้องเก็บไว้ก่อนนะคะเอาน้องเต๋าเลยดีกว่าแฟนคลับเยอะนะคะ
ค่ะ
น้องเต๋ากระชาพอเล่นคู่กับน้องพิกเลตซึ่งพิกเลตเนี่ยเพิ่งทราบว่าเป็นน้องสาวของเนยกับแจม
ข่าวมากอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
เออเธอไม่รู้ใช่ไหม
คุณอาจารย์มีเนาะ
มีน้องเป็นพิกเลตชูการ์อายเนี่ยแหละ
หรอ
ซึ่งเล่นกับเต๋าด้วยนะคะ แต่เราก็ หยิบมาคนเดียวถามถึงเรื่องละครนะคะ แล้วก็เรื่องนี่ไงน้องพิกเลต
อ
อ๋อคุณอ๋อแต่หืน้าเขาเหมือนกัน
มเอ้ยหน้า
หน้าเหมือน
อยู่เนาะ
เหมือนหน้าเหมือน
เออแต่หน้าน้องเขาก็แบบผ่านการพัฒนาเยอะมากจริงๆคาง
<laughs> ก็ตามพี่ไง
แน่นมากคือน้องยังเด็กอยู่พี่ว่าไม่ควรจะทำเยอะนะคะ อืมนะคะ
อืม
เออ
ค่ะก็ดูเต่าเดี่ยวละกันนะคะ อัปเดตเกี่ยวกับการจิ้นกับคชาด้วยยังอยู่หรือเปล่า แล้วก็เรื่องละครด้วยบอกว่าเล่นจนสาวแตกไปแล้วตอนนี้ เพราะว่าในเรื่อง
หรอกับแพทอะใช่ไหม
เออค่ะ แล้วก็กู๊ด เค พี เอ็น ก็คงต้องเก็บไว้ก่อนนะคะเพราะเรา
อ่าเก็บไว้ก่อน
นางหล่อนะเนี่ย
ต้องดูแค่สามพุธไปน้องกู๊ด น้องกู๊ดติดตามอินสตาแกรมตลอดคือพี่อ่ะนี่เฟอร์บี้ใช่ไหมก็ลงรูปปุ๊บนะคะ
เหรอ จ้ะ
นางก็บอก ถ้าแหมไปรับมันถึงสนามบินเลยนะเออหาตกใจมากเพราะว่าลงปุ๊บฮะนางดูเลยเหรอ
เออ
อ่าฮะ
แล้วสัมภาษณ์ปุ๊บนางบอก
เขารู้กันทั้งวงการแล้วแหละน้องกันเนี่ย
ขอบคุณมากเลย
จริง
หนึ่งในดวงใจเนี่ย
จริงๆเออนะคะ
พี่บอยนี่ทักตลอด เออ
ก็ทำไมอ่ะก็เขาชอบของเขาอ่ะ เอออ่ะไปดูดีกว่าสามพุธต่อไปแล้วก็ดูภาพบรรยากาศสักหนึ่งนาทีแล้วกันนะคะ ไปดูเลยค่ะ เธอเท่านั้น The Musical
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีคุณวายุเนาะ
คุณวายุครับ
อันแสนเจ้าชู
มากเลยในบท้แบบ อือหือคือถ้าที่ดูเมื่อกี้นะฮะ
ไม่สัมภาษณ์ล่ะ
อ่าทำไมอะคนเจ้าชู้เหรอ
นี่ นิสัยไม่ดี
ไม่หรอกก็เป็นตามบทไปงั้นแหละจริงๆแล้วไม่เจ้าชู้นะฮะ ครับคุณพี่บอยจะอะไร
พี่บอยพี่บอยมาแย่งเขา
เออพี่บอยมาแย่งผมได้ไงอะฮะแย่งอิ่มอะ
แย่งไม่อิ่ม
อ๋อ
ค่ะระหว่างพี่บอยกับวายุใครเจ้าชู้กันไม่ใช่
น่าจะพี่บอยครับไม่ใช่
ไม่เป็นไงบ้างคะแบบเห็นบอกเห็นคือเราไปถามทุกคนเมื่อนเคอินบอกว่าทุกครั้งที่ไปทำงานเนี่ยไต้ฝุ่นจะต้องร้องเพลงซ้อมตลอดระหว่างทางคือตั้งใจ
ครับผมเครียดด้วยแหละฮะตอนแรกเพราะว่าคือผมกลัวมันจะออกมา
อ้วกออกมาเลยเครียดบางที
คือใช่ใช่มีมีช่วงหนึ่งที่ผมอ้วกด้วยฮะแล้วก็คือผมเครียดมากเพราะว่าผมกลัวมันจะออกมาไม่ดีฮะแล้วก็อีกอย่างมันเป็นเพลงอมตะด้วย
ค่ะ
ก็คือผู้ใหญ่มาดูเยอะด้วยครับเราก็ต้องทำออกมาให้ดีที่สุดเนี่ยฮะก็แต่ละเพลงครับเอื้อนกันกระจายเลย
ค่ะ ค่ะหลายเขบ็ตกันมากเลย
ใช่ครับผมแต่วันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีผมก็รู้สึกโอเคดีใจครับ
ค่ะ ค่ะถามสาวเช็คเพื่อนแล้วว่าไงบ้างคะเนี่ย
เขาเพื่อนบอกโอเคเจ๋งเจ๋งแต่ว่าเพื่อนจะติดนิดนึงฮะ
ติดว่า
ทำไมทำอย่างนั้นกับอิม
ใช่เออ
ตอนพายเรือพี่
เออตอนอินนะคะดูเป็นผู้ชายแบบ
ไม่ใช่แบบแย่มากเลยนะแต่ก็คือ
ไม่ไหวนะ
character ผมก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นตัวแทนของของวัยรุ่นทั่วไปด้วยอะไรเงี้ยที่แบบว่า
ค่ะ
คือเห็นแก่ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เล่นยากไหมคะเพราะว่าจริงๆไต้ฝุ่นจะ เด็กกว่านี้นะต้องโตผู้ใหญ่มาก
ใช่ครับ เล่นเป็นคนโตครับที่ได้อย่างเดียวก็คือหน้าหน้าแก่แล้วครับ <laughs> คือยากครับ ยากยากยากมากเลยครับแล้ว
ใส่สูทอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับสูตรกันอายุแบบเกือบสามสิบแล้วเนี่ย
เออ
ก็คือยากครับยากในแง่ของที่ว่าคือผมจะเป็นคนที่ตลก
เออ
เฮฮาอะไรเงี้ยแต่ต้องมาเล่นบทที่แบบมันเครียดเครียดเครียดตลอดอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาปรับนานมากครับ
ค่ะคนอื่นเขาหาเราจะต้องแบบเก๊กตลอด
ใช่เราต้องเครียดอยู่คนเดียวฮะแล้วก็แบบ
ค่ะ
ก็ ก็แต่มันก็ผ่านไปได้ครับผม
เดี๋ยวต้องมาติดตามนะคะว่าจริงๆแล้วคู่ใครอะไรยังไงพลิกไปพลิกมา
อ่า ใช่ครับก็สนุกสนุกแน่นอนครับก็คือแต่ละคนนี้ก็จะเป็นแบบมีประสบการณ์ทั้งนั้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะวันนี้ใครมาเชียร์บ้างคะ
วันนี้ก็จะมีเพื่อนๆจาก เค พี เอ็น ครับผมก็มากันเยอะเลยนะฮะแล้วก็มีพ่อแม่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับด้วย
ค่ะหายเหนื่อยเลยเนาะ
หายเหนื่อยเลยครับแค่ออกมาร้องเพลงแล้วเขาปรบมือให้ก็ ทุกอย่างโอเคเลยครับหายเหนื่อย
นี่ก็ได้มาดูได้ดีใจจัง
ครับดีใจนะพี่มาดูอ่ะ
ปกติไม่ค่อยได้ดู
<laughs> ใช่ไหมพี่นะตอนนี้วันรอบสื่อก็พี่ก็มาก็ดีใจที่ได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนด้วยอะไรเงี้ยก็อยู่ด้วยกันมานานแล้ว
ค่ะท้ายที่สุดฝากเลยค่ะเผื่อจะได้ไปซื้อบัตรทัน
โอ้ทัน
ยาวไปถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ทันเลยครับตอนนี้บัตรเราก็ใกล้จะเต็มแล้วนะ
ค่ะ
รีบๆนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะครับก็แสดงจนถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับเสาร์อาทิตย์ครับเสาร์สองรอบอาทิตย์หนึ่งรอบครับผมก็อยากให้รีบๆเข้าไปกันนะรับรองเรื่องนี้สนุกแน่นอนมีหลายๆคนเลยแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับเธอเท่านั้นสุนทราภรณ์ The Musical ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ง่วงกันไหมคะ สวัสดีค่ะโอ้วันนี้ตั้งใจมาเชียร์เลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
เธอเท่านั้นค่ะ
ฮะ
เท่านั้นมีท่าด้วยอ่ะ
ก็ถือว่าเป็น มีเป็นรอบแรกเนาะเป็นรอบสื่อมวลชนครับก็
ใช่ค่ะ
รู้สึกดีใจมากเพราะวันนี้ก็เต็มโรงนะครับ
ใช่
เออทีวีพูก็มาด้วยโอ้
อ๋อแล้วก็อยู่กันถึงตอนนี้เลย
ใช่ตอนเลิกเลยนะครับปกติจะหายตัวก่อนประจำ
ว้า
ว้า
ยชอบจัง
แรง
เปิดโปงสิคะเปิดโปงพี่แจ๊ค
เลยอ่ะ แต่ว่าตลกดีนะคะ
เออเปิด ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนแรกถ้าเป็นคนดูจริงๆนึกว่าจะแบบโบราณกว่านี้
อ่า อ่า
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วมันก็คือดู
อ่า
อันนี้สมัยใหม่ไงคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราได้คนโบราณมาเล่นเนี่ย
ง่าย
ครับผมเพราะว่ามันก็จะสื่อสื่อซึมซับได้ดีแฮ่เดี๋ยวขวนเลยไม่คือจะบอกว่านี่นี่เป็นเสียงจากสื่อนะฮะท่านผู้ชมครับที่บอกว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้โบราณอย่างที่คิด
เขาก็เลยต้องทำอะไรให้มันสมัยใหม่
ใช่ตลก
มันคือเป็นโอเคเพลงมันอาจจะเป็นเพลงสุนทรภรณ์เป็นเพลงเก่าแต่เอามาบวกกับเรื่องราวใหม่ๆที่ให้ทันสมัยมากขึ้นแล้วก็ให้ทำให้คนที่ไม่รู้จักเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยมีโอกาสซึมซับไปกับบทบทบทเรื่องของอ่าเรื่องของละครเวทีอะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
กลายเป็นคู่จิ้นไปเบาๆ
อืม
คู่จิ้นเบาๆใช่ไหม
อุ้ยจิ้นได้ไงจิ้นผมก็โดนต่อยดิ <laughs> พูด
ว้า
อ๋อ
พูดจริงก็มาเชียร์ขนาดนี้เออ
ใครอะคะ
นี่ผมจะแบบมีฉากกอดกันผมต้องขอเขานะเฮ้ย
บ้า
แม็กพี่ขอนะ
พี่บอย พี่บอยเวอร์มากอะไม่จริงอะ
ไม่แต่จริงๆดูโปสเตอร์ด้านหน้าเนี่ยจะนึกเข้าใจว่าไฟ
เออ
แกะไต้ฝุ่นอ๋อแต่ต้องมาติดตามดูว่าเรื่องมันพลิกมาพี่บอยไปแย่งเขาได้ยังไง
ตาม ชอบแย่งผมก็ชอบแย่งของชาวบ้านเขาเฮ้ยไม่ใช่เรื่องราวมันพาไปฮะความรู้สึกมันพาไปบางที
ครับ
การมีความรักกับใครสักคนเนี่ยมันมันไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แ
อืม
ค่ะ
ต่พอเกิดขึ้นมาแล้วมันก็งงๆเหมือนกันนะว่า
ใช่
อ่า
เออเมื่อไหร่วะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ใช่ใช่
ถือว่าสนุกไปอีกงานหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับครับก็ถือว่าสนุกนะผมชอบนะไม่รู้คนดูชอบหรือเปล่าเนาะ
สนุกค่ะ สนุกสนุก ชอบแหละดูเสียงสิคะ
ใช่
หัวเราะกันแบบว่าต้องใส่ออกซิเจนเลยค่ะบางคน
เออ คุณก็หัวเราะคิกๆคักๆเลยล่ะคุณฝ้าย
<laughs> โอ้ย
แต่แชร์คืนบ้างอันนี้รอบแรกนะคะคุณป้ายค่ะฉันนั่งอยู่
ตอนซ้อมไม่ได้ขยี้ขนาดนี้นะคะท่านผู้ชม
อ๋อค่ะ นางก้มหน้าแล้วก็ตัวสั่นฉันนึกว่าอีกดี
พอเล่น
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีชอบสีชุดมากเลยแสบตามาแต่ไกล
<laughs> จัดเต็มเลยเพราะว่าเป็นเด็กแว้นที่อัมพวาไม่เกี่ยวกันนะฮะ
ไม่ไม่ใช่ในขอนแก่นบอก
อ่าขอนแก่นก็เคยครับเคยตอนนี้แต่ตอนนี้ต้องอยู่อัมพวาแล้วนะครับเพราะเกี่ยวกับละครเวทีนะ
เออ ค่ะ ค่ะละครเวทีเสร็จปุ๊บตอนนี้ละครยาวไหมคะ
ละครก็เดี๋ยวมีถ่ายครับแต่ว่าอาทิตย์นี้ไม่ได้มีถ่ายมีถ่ายอาทิตย์หน้าจันทร์อังคารพุธเลยครับ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะก็เคลียร์คิวกันเนาะ
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็มาละครเวทีแล้วเดี๋ยวก็
ค่ะ
จะกลับไปเล่นละครแล้วก็สลับร่างกับพี่แพทต่อ
แล้วมันสลับกันเลยครับพอละครเวทีก็อันนี้อันนี้ก็แบบตึ๊ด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 เลย
อ่าเป็น อยู่ที่นี่ก็จะเป็นแบบจิ๊กโก๋หน่อยอะไรเงี้ยแต่พอไปเล่นที่นู่นก็จะเป็นแบบเป็น
ค่ะ
เป็นพี่แพท
เฮ้ย
เป็นพี่แพท <laughs> เป็นพี่แพทเลยอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นสาวอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นสาวเรียกว่าเป็นสาวหรือเปล่า <laughs> ก็พี่แพทนั่นแหละ
เป็นพี่แพทแต่ว่าห้าวๆหน่อยอืม
สลับร่างกัน ห้าวๆหน่อยครับผมใช่
ค่ะ ก็ตอนนี้อินหรือยังคะกับบท
ก็เริ่มแล้วครับเริ่มอินตั้งแต่วันวันวันที่สองแล้วฮะ
มือใหม่
บางวันนะครับมาซ้อมก่อนที่จะ
เขาบอกว่าเต๋าว่าเปลี่ยนไปตอนนี้แบบสวยก็แพท
โอ้โหไม่ขนาดนั้น
ค่ะ
ก็คือตอนมาซ้อมละครเวที
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องถ่ายละครตอนเช้าใช่ไหมครับตอนเย็นเราก็มาซ้อมละครเวที
ค่ะ
ติดมา
เออ
ผู้กำกับเลยบอกว่าเต๋าเต๋าขออย่าสาวมาก <laughs> อย่าสาวมากเอาแมนแมนเพราะว่าที่นี่เป็นจิ๊กโก๋นะเว้ยอะไรเงี้ยแบบแมนแมนพี่เจบอกแมนแมนเต๋าแมนแมนอย่าสาวพี่ขอร้องอย่าสาวอย่าสาว
เออเออ
ติดมา ยัง
ที่บอกว่าเต่าสาวแตกก็คือ
ยังสลับร่างไม่ทัน
ค่ะก็ต้องปรับปรับจูนๆไปเนาะอืมค่ะ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็ ละครเวทีแล้วก็ละครเลยครับผม
ค่ะเพลงก็
เพลงก็ตอนนี้อ่าเริ่มเข้าห้องอัดแล้วครับก็เดี๋ยวจะ
เออ
เป็นเพลงแนวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งครับผม
คู่จิ้นกระชาล่ะคะคิดถึงเธอบ้างไหม
ล่าสุดก็ไปงานด้วยกันมาครับลง
วันเด็กเหมือนหรอตั้งนาน
วัน วันเด็กไม่ใช่เมื่อวานสองวันที่แล้วก็ไป
อ๋อเหรอคะ
ไปสุราษฎร์กับไปหาดใหญ่มา
ค่ะค่ะ
ก็ไปโปรโมทเพลงด้วยกันครับผมไปเป็นแคมปัสทัวร์ก็เจอกันก็คุยกันวันนี้
ค่ะ ค่ะ แฟนคลับยังจิ้นอยู่
ใช่เขาก็บอกว่าจะมาดูนะครับแต่ว่า
แต่ไม่เห็นมาเลยอ่ะ
แต่ว่ายังยังไม่มาเขาว่าเดี๋ยวมาดูวันหลังพวกพี่พี่ต้นคชาอะไร AF8 อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวต้องลากมาให้ดูให้ได้นะทุกคน
อาจจะมาเสียบัตรดูเนาะ
แต่ต้องเสียเงินซื้อนะครับดูฟรีไม่ได้นะฮะ
ค่ะ เออแฟนคลับก็ยังจิ้นได้อยู่นะคะเต่ากระชา
แฟนคลับก็น่ารักครับเขาจะเชียร์ทั้งคู่ครับ
ค่ะก็แฟนคลับก็มาดูด้วยนี่ค่ะวันนี้
ใช่งั้นมาเต็มเลยเนี่ยครับผม
นี่ทางนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาดูพี่เต๋าเป็นเด็กแว้นจริงๆเราก็มาตั้งใจมาเชียร์พี่เต๋าเลย
มา <laughs> มาดู จริงเหรอครับขอบคุณครับ
แม้จะดึกมากจริง
อ๋อก็ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วดึกแล้วใช่ไหม <laughs> หกโมงวัยรุ่น
ๆค่ะไม่เป็นไรตื่นหกโมงชีวิตวัยรุ่น แหมตัวเองตื่นกี่โมงคะ
สุดยอดจริงๆเลย พรุ่งนี้ก็ตื่นเช้าเหมือนกันครับ <laughs> วันนี้ก็เล่นอีกรอบนึง
แหมพอๆกัน เอาฝากถึงแฟนคลับเลยค่ะเผื่อใครจะมาชมมาเชียร์แล้วฝากงานอื่นๆของพี่เต๋าด้วย
<laughs> ครับ อ่าก็ฝากแฟนคลับนะครับด้วยแฟนๆเพลงนะครับก็มาดูละครเวทีได้นะครับเรื่องสุนทราเธอเท่านั้นสุนทราภรณ์
ค่ะ
The Musical ครับก็มีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับจองบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับแล้วก็เดี๋ยวฝากผลงานแล้วกันตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่นะครับก็รอติดตามชมนะครับแล้วก็มีงานเพลงก็
ค่ะ รอดู
รอดูรอฟังได้นะครับตอนนี้ก็ที่ดูสดๆร้อนๆก็คือละครเวทีนี่แหละมาติดตามกันได้ครับผม
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่แจ็คมากครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่เต๋าด้วยค่ะ
ต้องเป็นผู้หญิงแน่จริงใช่ไหม ดูนี่ดูนี่ อะไรคะ ลิปสติกตัวใหญ่ ใช่ไหมคนดี ฮะ เฮ้ย ไม่ฟังทุกอย่างแล้ว ใจใจเย็นๆจ้ะ ไม่เย็นแล้วค่ะเต้ ดวงตา ไม่ต้องตาพานี อยากตบคนนี้ ขอดีขอ เอา ใส่ไร อยากตบคนนี้ขอตีสักทีอย่างนี้เลย ต้องเกียร์
ไม่หนีพี่ก้องพี่จ้าใจเย็นๆใจเย็นๆดวงตาดวงตา
เมื่อเธอฝากใจฉันมีเยื่อใย เอ็นดูแต่ว่าถ้าชายเพียงดู รับรองเพื่อดูใจกัน เธอร้อนอารมณ์ พะวงลงตรงเสียก่อน แม้ชายและชายแสนวันเข้าใจหญิงยอม ถือนั้น ผู้ชายอะไรน้อยใจก็เมินไปไกล ไม่รอให้หญิงจำนน หญิงจึงอัดอั้นตันใจ
โอ้ ดึกดื่นเดือนคล้อยดาวลอยพร้อยทางเวหา เมื่อ มองดินดูฟ้า และหา และหายไรเงา ตั้งแต่พรากจากกัน คืนและวัน มันเศร้า ปล่อยตัวมัวเมา เพราะซบเซา โศกสัน โอ้ ดึกดื่นคืนคลำลำนำรักรำรำพัน ที่ว่าตรงตรอมนั้น เพราะรักมัน ลืมพี่ ใคร จะลืมรักลง น้องคง ลงหมดกวี ยัง เฝ้ารักศักดิ์ศรี เพลงโสภีดนตรีเพลิดลาว